คุณรู้จักเครื่องดูดฝุ่น STARKE SK580 กันหรือเปล่า ถ้าไม่รู้จักไปดูกันเลย คุณรู้หรือยังครับว่าบ้านของคุณสะอาดได้ง่ายๆ เพียงมีไอ้เจ้าตัวนี้มันคือเครื่องดูดฝุ่น STARKE SK580 เครื่องดูดพลังแรงที่จะทำให้บ้านของคุณสะอาดได้เจ้าตัวนี้มีกำลังมอเตอร์ถึง 2,000 วัตต์ และระบบกรองฝุ่นแบบ HEPA ที่จะกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึง 99.97% ป้องกันฝุ่นเล็ดลอดกลับเข้าสู่บ้านของคุณได้แน่นอนครับ เจ้าตัวนี้นะครับมันสามารถเปลี่ยนหัวได้หลายแบบใช้ได้ทั้งโซฟาพรมดูดพวกพรมเปียกก็ได้ฝุ่นเปียกเปลี่ยนหัวก็ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมพาไปสอนวิธีทำกัน ไม่ต้องกลัวว่าฝุ่นจะกระจายนะครับ เครื่องนี้ออกแบบตัวถังใหญ่เป็นพิเศษ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นาน ถ้าดูดเป็นฝุ่นธรรมดา เปิดตัวถังตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นตัวกรองฝุ่นกรองอะไร แต่ถ้าเป็นดูดฝุ่นเปียกก็ไม่ต้องเปิดตรงนี้ก็ได้ครับ จะมี สายท่อน้ำทิ้งให้ ใช้งานได้สะดวกสบายมากครับ ก็เปิดหมุนนี่ออกเลย ก็ถ่ายน้ำเททิ้งได้ครับ เครื่องดูดฝุ่น STARKE SK580 จะทำให้คุณดูแลความสะอาดภายในบ้านได้ง่ายกว่าเดิม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ